ซอมบี้สายโหดมีอารมณ์และมีนิสัยหื่นกาม เจอสาวไม่ยอมกิน แต่อยากจับเธอมาจักกระดุยมากกว่า สวัสดีค่ะ สปอย movie วันนี้แอดมีหนังเรื่อง วันนรกเดือดมฤตยูซอมบี้สยอง มาสปอยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เป็นหนังแนวซอมบี้ที่แตกต่างออกจากซอมบี้แบบเดิมนะคะ ซึ่งปกติแล้วซอมบี้ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีลักษณะตะปบเหยื่อแล้วก็กัดกินใช่ไหมคะ แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้มันออกแนวหื่นกามแล้วก็จิตนิดๆนะคะ จ้องจะจับสาวมาจุกกระดุยให้ได้ เรื่องราวของหนังจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยหนังเปิดเรื่องมาที่แพทย์สาวสุดสวยนะคะ เธอชื่อว่าโซอี้ เธอเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ วันนี้โซอี้มีนัดเจาะเลือดกับคนไข้ที่ชื่อว่าแม็กนะคะ เธอพยายามปฏิเสธกับอาจารย์หมอของเธอไปว่าพี่แม็กเนี่ยมันเป็นพวกหื่นกาม ชอบลวนลามเธอทุกครั้งเลยที่มาตรวจ ซึ่งเธอไม่ชอบพฤติกรรมของพี่แม็กเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากยุ่งกับเขาด้วยแต่เธอก็ไม่สามารถเลี่ยงได้เลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์หมอได้เข้ามาบอกว่าผลจากการตรวจครั้งก่อนของพี่แม็กเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันที่แปลกมากๆ แปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเลยนะคะ และเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเอามากๆ ฉันคิดว่าเนี่ยมันคือโอกาสสำคัญของเธอเลยนะโซอี้ และเนี่ยก็ทำให้โซอี้ของเรานะคะจำเป็นที่จะต้องเจอบักแม็กอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะก็ตามที่บอกเลยนะคะ ระหว่างที่เจาะเลือดกันอยู่นั้นน่ะแม็กอ่ะมันก็พยายามพูดแทะโลมเธอนะคะ พยายามที่จะลวนลามเธอนะคะ และแม็กก็บอกกับโซอี้ว่าเขาเนี่ยคลั่งไคล้โซอี้แบบสุดๆไปเลย ถึงขนาดว่าไปสักชื่อโซอี้ติดแขนกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับบอกโซอี้ไปว่ามาเป็นของฉันเถอะสาวน้อย และเริ่มพูดจาแทะโลมเธอ แต่ก็โชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนของโซอี้เข้ามาช่วยไว้ทัน โซอี้จึงรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้เพื่อนของโซอี้ก็รู้นะคะว่าพี่แม็กเนี่ยเป็นพวกโรคจิต เธอก็เลยด่าพี่แม็กไปชุดใหญ่เลยนะคะ ดูเหมือนว่าพี่แม็กเนี่ยจะโกรธนะคะ แต่ว่าก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ยอมออกจากห้องไปโดยดีนะคะ แต่พอตกเย็นเนี่ยเหล่านักศึกษาทุกๆคนนะคะ ก็มาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยนะ พอดีเบียร์หมดนะคะ จะต้องมีคนไปเอาเบียร์มาเพิ่ม แต่มันก็ดันไปอยู่ในห้องดับจิตนะคะ ใช่ค่ะ ก็ต้องมีคนไปเอาเบียร์ที่ห้องดับจิต เพราะว่ามันแช่อยู่ในตู้เก็บศพนั่นเองเพื่อความเย็นสดชื่นนะคะ โซอี้ของเรานะคะ จึงอาสาไปช่วยเพื่อนชาย ยกเบียร์จากห้องดับจิตนะคะ เพื่อนชายก็ไม่รอเลยนะคะ ได้เบียร์เสร็จก็ชิ่งหนีเลยทันที พอโซอี้จะยกเบียร์ออกมาจากห้องดับจิตนะคะ แม็กนะคะก็มาดักรอเธอที่หน้าประตู และปิดประตูไม่ให้ใครเข้ามาได้นะคะ แล้วก็แน่นอนเลยนะคะ เมื่ออยู่กัน2ต่อ2แบบนี้นะคะ โซอี้ของเราก็ไม่น่ารอดนะคะ พี่แม็กด้วยความที่อยากจะจึกกระดุยเธอมานานแล้วนะคะ เขาก็เข้ามาจู่โจมเธอทันทีเลยค่ะ แต่ทว่าพี่แม็กนะก็ได้แต่เลียหน้าเธอไปหนึ่งทีนะ เพราะว่าศพในห้องนั้นน่ะอยู่ดีๆมันก็ตื่นขึ้นมาเฉยเลย เพราะว่าศพนั้นกลายเป็นซอมบี้แล้วกัดคอพี่แม็กทันทีเลยนะคะ ส่วนโซอี้เธอก็กลัวหนักมากเลย เธอก็รีบวิ่งหนีออกมาแล้วไปบอกเพื่อนๆว่าในห้องดับจิตเนี่ยมันมีตัวประหลาดออกมาพอเธอมาถึงที่ปาร์ตี้เนี่ยก็พบว่าอาจารย์เนี่ยกลายเป็นซอมบี้เหมือนกัน แล้วก็ไล่กัดคอนักศึกษาไปทั่วเลยนะคะ แต่โซอี้ของเราเนี่ยเธอก็รู้ตัวทันนะ เธอก็สามารถหนีรอดออกมาได้ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะซอมบี้ก็ได้ระบาดไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะโดยที่ผู้รอดชีวิตเนี่ยทุกคนก็อาศัยอยู่ที่บังเกอร์แห่งหนึ่งแล้วภายในบังเกอร์นี้นะคะก็จะมีหน่วยงานต่างๆซึ่งจะมีทหารแพทย์เกษตรแล้วก็พลเรือนด้วยซึ่งโซอี้เนี่ยที่รอดออกมาได้เธอก็มาอยู่ที่นี่เช่นกันแล้วเธอเนี่ยก็อยู่ทีมแพทย์ด้วยนะคะซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีผู้หมวดคนนึงนะคะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดผู้หมวดคนนี้นะคะก็มีน้องชายคนนึงนะซึ่งน้องชายก็เป็นแฟนของโซอี้อีกด้วยพวกเขาพบรักกันที่บังเกอร์แห่งนี้นะคะแอดจะเรียกน้องชายของผู้หมวดคนนี้ว่าพระเอกก็แล้วกันนะคะอยู่มาวันหนึ่งนะคะเด็กที่อยู่ในค่ายเนี่ยก็เกิดป่วยหนักขึ้นมายาที่อยู่ในบังเกอร์เนี่ยก็ไม่สามารถรักษาเด็กคนนี้ได้นะคะทุกคนจึงปรึกษากันโซอี้จึงเสนอกับผู้หมวดไปว่าทางเดียวที่จะรักษาเด็กคนนี้ได้ก็คือต้องไปเอายาที่แลบของเธอนะคะซึ่งที่นั่นน่ะมันก็อยู่ไกลจากบังเกอร์มากๆผู้หมวดจึงปฏิเสธนะคะเพราะว่าการที่ออกจากบังเกอร์นี้ไปไกลๆอ่ะมันต้องใช้กำลังพลเยอะมากจำนวนกระสุนก็มีจำกัดแต่ว่าซอมบี้อ่ะมันเยอะมากกว่ากำลังพลนะคะพวกเขาอาจจะตายกันหมดมันอาจจะไม่คุ้มที่จะเอาคนจำนวนมากเนี่ยไปเสี่ยงช่วยเหลือเด็กคนเดียวนะคะโซอี้จึงบอกเหตุผลไปว่าถ้าเกิดว่าเรารักษาเด็กไม่ได้เนี่ยเชื้อมันก็อาจจะแพร่กระจายไปทั่วบังเกอร์เลยนะแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะตายกันหมดเหมือนกันถึงแม้ว่าผู้หมวดสุดหล่อจะไม่ชอบใจนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ให้กำลังพลติดตามโซอี้ไปซึ่งโซอี้เนี่ยก็ต้องไปด้วยนะคะเพราะว่าภารกิจครั้งนี้ขาดโซอี้ไม่ได้เพราะว่าโซอี้เนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้รหัสของตู้ยา แล้วก็ภารกิจนี้เนี่ยจะมีพระเอกนะคะโซอี้แล้วก็เพื่อนๆติดตามไปด้วยนะคะพอไปถึงที่นั่นนะทุกคนก็รีบกวาดยาทุกอย่างที่อยู่ในตู้มาหมดเลยนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่ถ้าว่าขากลับเนี่ยอยู่ดีๆโซอี้เธอก็แอบแยกออกจากกลุ่มมาซะงั้นนะคะโดยที่ไม่บอกใครเลยนะเธอแอบไปเอาของส่วนตัวในห้องทำงานของเธอทั้งของใช้แล้วก็รูปภาพต่างๆที่เธอมีในห้องของเธอนะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้เลยนะคะและในขณะที่เธอกำลังเก็บของอยู่นั้นนะมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาจู่โจมโซอี้โซอี้เธอก็ยิงสวนไปทันทีเลยนะคะด้วยเสียงปืนที่โซอี้ยิงน่ะมันดังมากๆเลยทำให้ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ในนั้นได้ยินนะคะมันจึงรู้ว่ามีมนุษย์เข้ามาที่นี่พวกมันจึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นมาทันทีเลยนะคะพวกพระเอกที่รู้ว่าโซอี้พลัดหลงออกจากกลุ่มเขาก็ได้สั่งให้ทหารเนี่ยออกตามหาโซอี้นะคะและพวกเขาก็เจอโซอี้นะคะแต่ทว่าก็ต้องเสียทหารไปหนึ่งนายนะคะเพราะว่าโดนซอมบี้กัดตายและซอมบี้ที่กัดมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะมันก็คือพี่แม็กซ์สายหื่นนั่นเองพี่แม็กซ์เนี่ยมันก็ฉลาดมากๆเลยนะคะพอมันรู้ว่าเป็นโซอี้มาเนี่ยมันก็แอบเกาะใต้ท้องรถของทหารนะกลับมาที่บังเกอร์ด้วยถึงแม้ว่าภารกิจครั้งนี้นะคะจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะพวกเขาก็ต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคนแถมยังมีซอมบี้สายหื่นแอบเข้ามาในบังเกอร์นี้อีกด้วย และพี่แม็กเนี่ยมันก็เป็นซอมบี้ที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ แตกต่างจากซอมบี้ตัวอื่นนะ เพราะว่าพี่แม็กเนี่ยมันยังมีความทรงจำที่ตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ และมันก็ไม่ได้วิ่งแบบโง่ๆเหมือนซอมบี้ตัวอื่นๆนะ มันใช้วิธีลอบสังหารคนนะคะ ที่เฝ้าเวรอยู่บังเกอร์ทีละคนละคนเลยนะคะ แบบว่าฉลาดมากๆเลย ในระหว่างที่โซอี้เอายาไปให้เด็กคนนั้นกินนะคะ โซอี้ก็เดินกลับห้องนะ ระหว่างที่โซอี้เดินกลับห้องอยู่นั้นอ่ะพี่แม็กอ่ะมันก็แอบตามดูเธอนะจากช่องแอร์นะคะ พอมันเห็นว่าโซอี้มีแฟนแล้วนะคะ พี่แม็กเนี่ยมันก็เกิดหึงขึ้นมาสุดๆเลยนะ แบบว่าโกรธจัดเลยนะคะ ซึ่งต่อมาพี่แม็กอ่ะมันก็แอบไปแดกคนในบังเกอร์ทีละคนละคน แล้วก็แอบแพร่เชื้อไป โดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่ามันแอบเข้ามา และในจังหวะที่โซอี้อยู่คนเดียวอ่ะพี่แม็กอ่ะมันก็เข้าจู่โจมโซอี้ทันทีเลยนะคะ โซอี้ที่เห็นก็รีบวิ่งหนีและกดสัญญาณฉุกเฉินขอความช่วยเหลือนะคะ พอโซอี้วิ่งไปถึงสุดทาง พี่แม็กมันก็ไม่ได้กัดแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายโซอี้นะคะ แต่ว่าทำตรงกันข้ามเลย มันพยายามให้โซอี้รู้ว่าเป็นมัน มันรีบโชว์แขนที่มีลายสักชื่อของเธอให้เธอดูนะคะ ให้เธอรู้ว่ามันคือไอ้แม็กสายหื่นนั่นเองที่จะจึกกระดุยเธอในวันนั้น ว่าแล้วนะคะพี่แม็กก็จู่โจมเข้าหาโซอี้ทันทีพอพระเอกกับเพื่อนๆมาถึงนะคะ เขาก็จะยิงพี่แม็ก แต่ถ้าว่าโซอี้เนี่ยกลับไม่ให้ยิงแล้วบอกว่าห้ามยิงเขานะ เพราะว่าเขาน่ะยังมีความเป็นคนอยู่ และเขาจำฉันได้ อย่าเพิ่งยิงเขานะทีแรกทุกคนก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าโซอี้ก็บอกว่าเขาอาจจะเป็นประโยชน์ในการวิจัยก็ได้ และอาจจะทำยาออกมารักษาเชื้อซอมบี้ได้ พอทุกคนได้ยินเนี่ยทุกคนก็เลยยอมนะคะ แล้วก็จับพี่แม็กล่ามโซ่ไว้ พอพี่หมวดสุดหล่อรู้ว่าโซอี้เนี่ยแอบเอาซอมบี้มาทดลองนะคะ โดยที่ไม่บอกเขา เขาก็โกรธจัดเพราะว่าโซอี้เนี่ยพาทีมทหารออกไปเอายาจนทหารเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งนายยังไม่พอ ตอนนี้โซอี้เธอก็ยังเอาซอมบี้มาทดลองอีกด้วย และเนี่ยมันก็ทำให้เขาน่ะโมโหเธอหนักมากกว่าเดิมอีกนะคะ และในตอนที่โซอี้จับพี่แม็กมาทดลองเนี่ยเธอก็ต้องใช้เลือดของพี่แม็กนะ และพี่แม็กเนี่ยมันก็ไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันโดนมัดอยู่นะ โซอี้จึงยอมให้พี่แม็กสายหื่นเลียหน้าเธอไปหนึ่งที เพื่อที่จะแลกกับการเจาะเลือดเขาออกมา แต่ถึงแม้ว่าจะได้เลือดของพี่แม็กออกมาแล้วนะคะ โซอี้ก็ต้องการเลือดของซอมบี้ตัวอื่นด้วย เพื่อมาเปรียบเทียบกันนะคะ ในตอนนี้ถ้าจะขออนุญาตผู้หมวดสุดหล่อเพื่อที่จะไปจับซอมบี้มาทดลองเขาก็คงจะไม่ยอมแน่ๆ โซอี้จึงบอกให้พระเอกไปจับซอมบี้มาให้หนึ่งตัวเพื่อจะมาทดลอง พระเอกกับเพื่อนๆนะคะ ก็ไปเปิดให้ซอมบี้เข้ามาหนึ่งตัว เธอก็รีบไปดูดเลือดซอมบี้มาทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าว่าโซอี้เธอก็ยังไม่พอใจนะคะ เธอก็อยากได้ซอมบี้มาเปรียบเทียบอีกหนึ่งตัวนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอามาทดลองแล้วเปรียบเทียบกัน แต่เพื่อนๆก็บอกว่าประตูชั้นนอกเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะ ถ้าเอามาอีกตัวหนึ่งอ่ะประตูมันอาจจะพังได้โซอี้ก็บอกว่ามันใช้เวลาไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอง เพื่อนๆจึงจำยอมนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แป๊บเดียวนะคะ พวกซอมบี้เนี่ยพอรู้ว่ามนุษย์อยู่ข้างใน มันก็ยิ่งพากันมาเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็บุกเข้ามาจนรั้วพังเลยทีเดียว พวกพระเอกก็รีบยิงสกัดซอมบี้ไว้นะ แต่ว่ามันก็เยอะเกินไป จึงทำให้มีคนตายไปหนึ่งคน และมีผู้หญิงคนนึงนะคะ โดนซอมบี้กัดเข้าที่แขน พอทุกคนรีบเข้ามาในบังเกอร์ในชั้นในสุดได้นะคะ ผู้หมวดสุดหล่อนะคะ ก็รู้ว่าโซอี้ไปจับซอมบี้มาทดลองอีกแล้ว เขาก็โกรธจัดมากเลยนะคะ ที่โซอี้ดื้อแล้วไม่ฟังเขาเลย เขามาต่อว่าโซอี้ว่าทำอะไรไม่เคยบอกทำโดยพลการ แต่พอผู้หมวดเห็นว่ามีคนโดนกัดจะยิงเธอทิ้งนะคะ แต่ถ้าว่าโซอี้ก็บอกว่าขอเวลาแป๊บเดียวยาใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เธออาจจะมีชีวิตรอดก็ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังนะคะ เขาก็ไม่เชื่อโซอี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าโซอี้เนี่ยดื้อแล้วก็ไม่ยอมฟัง เขาจึงยิงเข้าไปที่หัวคนที่โดนกัดทันที เหตุที่ผู้หมวดไม่เชื่อโซอี้เนี่ยเพราะว่าเขาได้เข้าไปหาพี่แม็กนะคะ แล้วก็เห็นรอยสักของพี่แม็ก มันเป็นรอยสักชื่อของโซอี้นะคะ ผู้หมวดเนี่ยจึงคิดว่าแม็กเนี่ยคือคนรักเก่าของโซอี้แน่ๆ และโซอี้ก็เก็บแม็กไว้เพราะว่าเธอยังรักแม็กอยู่ ไม่ได้เก็บมาเพื่อทดลองยาหรือว่าอะไรทั้งนั้น เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกพระเอกนะคะ พระเอกก็เริ่มลังเลใจนะคะว่าโซอี้ทำเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือเปล่า
จึงไปถามเธอนะคะว่าพี่แม็กใช่คนรักของเธอจริงๆใช่ไหม
แต่โซอี้กลับไม่ตอบนะคะ แล้วก็หนีออกไปดื้อๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าผู้หมวดสุดหล่อนะจะไม่เชื่อโซอี้นะคะ โซอี้ก็พยายามทำยาออกมา เธอพบว่าเลือดของพี่แม็กเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อซอมบี้ได้ ในระหว่างที่โซอี้ทดลองยาอยู่นั้นนะคะ เพื่อนของโซอี้สองคนนะก็เข้ามาหาเธอ และมีคนนึงนะคะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะ เธอเข้าไปยั่วโมโหพี่แม็กใกล้ๆ จนพี่แม็กเนี่ยโมโหนะ แล้วก็ทำร้ายเธอแล้วก็ขโมยกุญแจมาได้ โซอี้จึงให้เพื่อนๆออกไปก่อน ทุกคนก็ไม่รู้นะคะว่าพี่แม็กได้กุญแจมาแล้วพอสักพักนะโซอี้ก็เหมือนจะทำยาต้านได้สำเร็จแล้วนะคะ และจะไปบอกทุกคน แต่ถ้าว่าเนี่ยพี่แม็กมันก็ไขกุญแจมือออกมาได้ แล้วก็เดินเข้ามาจู่โจมเธอหวังที่จะจุกกระดุยเธอนะคะ แล้วบอกเธอว่าเธอเสร็จฉันแน่โซอี้ โซอี้ที่จนมุมนะคะ จึงคว้าสารเคมีมาราดใส่หัวพี่แม็ก แล้วก็รีบวิ่งหนีออกจากห้องแลบทันที เพื่อนๆที่เห็นเธอวิ่งหนีออกมานะคะ เพื่อนๆก็ไล่จับพี่แม็ก โซอี้บอกว่าจับเป็นอย่างเดียวนะ ห้ามยิงหัวมัน ฉันยังต้องการตัวมันอยู่พอแม็กหนีออกมาได้นะคะ มันก็ไล่แดกทหารในบังเกอร์ตายทีละคนละคนเกือบหมดเลยนะคะ และแล้วพี่แม็กก็ได้มาเจอกับเด็กสาวที่โซอี้ช่วยไว้ในตอนแรกนะ แม็กจึงจับตัวเด็กสาวมาไว้เป็นตัวประกันนะคะ และพามาที่โซอี้ โซอี้ได้เห็นนะคะ ก็ยอมให้แม็กจับตัวและให้ปล่อยเด็กไปนะคะ พี่แม็กพอได้ตัวโซอี้มาก็รีบเปิดประตูให้ซอมบี้ตัวอื่นๆเข้ามา
พวกทหารก็รีบยิงสกัดซอมบี้ไว้นะคะ แต่ว่าพวกมันเยอะมากๆเลยต้านไว้ไม่อยู่นะคะ ประกอบกับว่าทหารน่ะโดนซอมบี้กัดตอนนี้ได้ฟื้นมาเป็นซอมบี้แล้ว ยิ่งทำให้พวกมันเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ
ตอนนี้นะคะผู้หมวดก็โมโหหนักมากเลยนะคะ เด็กน้อยนะคะก็เกิดกลัวขึ้นมาเธอจึงรีบวิ่งหนีออกจากบังเกอร์ไปนะคะ วิ่งสวนซอมบี้ไปเลยนะคะ โซอี้ที่เห็นนะคะ เธอก็รีบวิ่งตามเด็กน้อยไปทันที เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงซอมบี้ทิ้ง แล้วก็เพื่อนๆที่โดนซอมบี้กัดนะคะ ก็วุ่นวายไปหมด พอผู้หมวดได้จังหวะนะคะ เขาจึงไปปิดประตูบังเกอร์ไว้ เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามามากกว่าเดิม แต่ถ้าว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมนะคะ เพราะว่าโซอี้กับเด็กน่ะยังอยู่ข้างนอก อย่าปิดประตูนะ โซอี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย แต่เพราะว่าผู้หมวดก็ไม่ยอมนะคะ ทั้งคู่จึงเริ่มทะเลาะกัน ผู้หมวดจึงจะยิงพระเอกนะคะ แต่ถ้าว่าก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งนะคะ วิ่งเข้ามาจู่โจมผู้หมวดแล้วก็กัดคอแล้วควักไส้จนท้องแตกตายเลยนะคะ ส่วนพระเอกนั้นก็โดนซอมบี้กัดไปที่หัวไหล่หนึ่งทีนะคะ ภาพตัดมาที่โซอี้ที่กำลังวิ่งตามเด็กน้อยอยู่ แม็กที่ได้จังหวะนะคะ ก็ไล่ตามโซอี้เพื่อที่จะไปจุกกระดุยกับเธอนะคะ
โซอี้ก็แอบซ่อนตัว เพราะว่ากลัวพี่แม็กจะตามมาเจอ และแล้วพี่แม็กก็ตามเจอโซอี้จนได้ โซอี้ที่จนมุมเธอจึงตัดสินใจฆ่าพี่แม็กทิ้งทันที ตอนแรกที่เธอไม่ฆ่านะเพราะว่าพี่แม็กน่ะมันมีประโยชน์อยู่ แต่ตอนนี้เธอต้องเอาชีวิตรอดก่อน เธอจึงฆ่าพี่แม็กทันที และนำเลือดของพี่แม็กเนี่ยไปสกัดเป็นยาออกมาได้สำเร็จนะคะ และสามารถช่วยชีวิตพระเอกแล้วก็คนที่เหลือที่ติดเชื้อได้ พร้อมทั้งยังประกาศออกไปตามวิทยุนะคะ ว่าตอนนี้เธอสามารถทำยาฆ่าเชื้อไวรัสได้สำเร็จแล้ว ใครที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เดินทางมาที่บังเกอร์นี้ได้เลย พวกเรายินดีต้อนรับ และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องวันนรกเดือดมฤตยูซอมบี้สยอง ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ